ติดสนามลูกหนังออนเดอะฟิลด์ สาริกาฟอร์มสดเปิดบ้านถล่มเปแอสเชเละ 4-1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา สาริกาดงนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกน้ำหอม ก่อนเกม นิวคาสเซิลฟอร์มสด เมื่อชนะติดต่อกัน 3 รายการ โดยยังไม่เสียประตู โดยการถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึง 8-0 ต่อมาด้วยการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 เขี่ยแมนซิตี้ตกรอบคาราบาวคัพ และล่าสุดชนะเบิร์นลี่ 2-0 ด้านทีมเยือนเปแอสเช ล่าสุดออกไปทำได้แค่เสมอเกมองฟุต 0-0 โดย 3 นัดล่าสุดแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 เริ่มเกมเจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ มาร์ควินยอส พลาดโดนตัดบอลได้บรูโน่กิมาไลส์ส่งให้อีซักซัดจ่อๆบอลไปติดเซฟก่อนกระดอนมาเข้าทาง มิเกลอาเมรอนซ้ำเข้าไป เจ้าบ้านจะออกนำ1-0 จนเข้านาทีที่ 39 เจ้าบ้านมาได้ประตูเพิ่ม จากจังหวะที่บรูโน่กิมาไลส์ ซัดเสาแรกเข้าไปติดเซฟของดอนนารุม่า ก่อนบอลกระเด้งมาเข้าทาง ให้แดนเบิร์น โขกเข้าไปขึ้นนำ2-0 จบเกมครึ่งแรกเจ้าบ้านขึ้นนำ2-0 เริ่มครึ่งหลัง เข้าสู่นาทีที่ 50 เจ้าบ้านก็มาหนีห่างเป็น3-0 จากจังหวะที่ทิปเปีย จ่ายทะลุช่องให้ชอนลองสตาฟ หลุดเข้ากรอบเขตโทษก้มหน้าตะบันด้วยเท้าขวา บอลพุ่งเสียบตะข่ายด้วยความแรงเข้าไป ทีมเยือนมาตีไข่แตกได้ในนาทีที่ 56 จากจังหวะที่ลูก้าแอนนองเดส วิ่งสอดเข้าไปโหม่งผ่านมือมิกโป๊ปเข้าไปไล่มาเป็น3-1 ก่อนเจ้าถิ่นจะมาได้ประตูปิดเกมในช่วงท้ายเกม ฟาเบียนแชร์ตัดบอลได้ทำชิ่งก่อนซัดเองเข้าไป ทำให้เจ้าบ้าน ทำเซอร์ไพรส์เปิดบ้านถล่มทีมเยือน 4-1 จบเกม นิวคาสเซิลทะยานขึ้นจ่าฝูงในกรุ๊ปออฟเดธ แข่ง 2 นัดมี 4 คะแนน